เชื่อปะที่จริงแล้วเรากำลังจะเจอกับภัยแล้งหนักเลย นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เรื่องมันเริ่มมาจากช่วงนี้ติดฝนบ่อยมากเลยอยากจะรู้ว่าฝนน่ะจะตกอีกนานไหมจนค้นเจอข้อมูลเรื่องภัยแล้งที่กำลังจะมา เพราะว่าเรากำลังจะเจอกับปรากฏการณ์เอลนิโญมันคืออะไร ถ้าเล่าแบบจริงจังมันอาจจะยาวเกินไป เอาเป็นว่ามันคือเรื่องเกี่ยวกับกระแสลมกระแสน้ำอุ่นที่มีความแปรปรวน ที่พัดกระแสน้ำอุ่นไปไม่ถึงที่ที่มันควรไป ไอ้น้ำอุ่นที่ควรจะระเหยกลายเป็นฝนเนี่ยเลยตกหนักแค่บางพื้นที่ กลายเป็นบางที่น้ำท่วมหนัก ส่วนบางที่ก็แห้งแล้งหนักนั่นเอง จากข้อมูลของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เขาเล่าว่าปีนี้ฝนน้อยกว่าค่าปกติตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือปริมาณน้ำฝนของทั้งปีนะ แค่ในภาคกลางเนี่ยน้ำฝนก็น้อยกว่าปกติตั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละภาคตะวันออกก็น้อยกว่าเดิมตั้ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์คือฝนมันดูเหมือนตกหนักแค่ช่วงนี้ไง แต่ถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำฝนทั้งปีอ่ะมันน้อยลงจริงๆ จริงๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามบริหารจัดการน้ำกันอยู่ โดยมีมาตรการต่างๆ รวมถึงการพยายามกักตุนน้ำฝนในช่วงนี้ด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยเกษตรกรในบางพื้นที่อาจจะแย่แน่ ถ้าเขาเดือดร้อนมันก็จะส่งผลกระทบแบบลูกโซ่เลยอะชาวบ้านแบบเราก็อาจจะเจอกับค่าข้าวของที่มันแพงขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะเรามีส่วนในการจัดการเรื่องพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ นั่นก็คือการให้พวกเราช่วยกันประหยัดน้ำหน่อย น้ำที่กักตุนไว้ก็จะได้ถูกบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ที่สำคัญการประหยัดน้ำเนี่ยมันช่วย save เงินในกระเป๋าเราแบบทางตรงเลยด้วย ปัญหาที่เล่ามาเนี่ยมันอาจจะดูไกลตัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันใกล้มากเลยนะ ใครสนใจก็ลอง search เรื่องเอลนิโญเพิ่มดูครับ เพราะปีนี้เราเจอหนักแน่ งั้นไปปิดน้ำกันเถอะ ตามมางับ